แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ โจรควบจักรยานยนต์อาละวาดลักถังแก๊สชาวบ้านถิ่น โดนสอยกลางวันแสกๆ ตำรวจกำลังแกะรอยแล้ว เหตุการณ์ลักถังแก๊สรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่พันตำรวจโทอนันต์สมบัติ สารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยม้า อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำวันสภ.ห้วยม้า ได้มีนายสนิท คนเที่ยง อายุ ห้าสิบเก้า ปี บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลบ้านถิ่น เข้าพบและแจ้งกับตำรวจขอให้ติดตามจับกุมคนร้ายที่เข้าไปลักทรัพย์บ้านสวนไม่มีเลขที่ หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสนิทคนเที่ยงให้การกับตำรวจว่า วันนี้ตัดสินใจมาแจ้งความเนื่องจากไม่อยากให้คนร้ายลอยนวล โดยเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ตนได้ขึ้นบนบ้านไปทำกับข้าวต้องตกใจเมื่อเตาแก๊สแบบปิกนิกราคาประมาณ สองพัน บาท ที่อยู่ในห้องครัวหลังบ้านไม่มี จำได้อย่างดีว่าได้ไว้ในครัวหลังบ้าน สอบถามเพื่อนบ้านละแวกนั้นก็ไม่มีใครเอาไปใช้ ต่อมาจึงปรึกษากับนายสุคนเพื่อนบ้านและช่วยกันออกสืบหาคนร้ายว่าเป็นใคร จึงได้พบว่าขณะที่ตนเองออกไปเลี้ยงวัวช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม มีคนเห็นเข้าใจว่าน่าจะเป็นคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดบริเวณบ้าน เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนร้ายรายนี้ วันนี้จึงมาแจ้งตำรวจให้ติดตามจับกุมเกรงว่าจะเป็นภัยให้กับชาวบ้าน หลังจากสอบสวนพันตำรวจโทอนันต์สมบัติ สารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยม้าเจ้าของคดี พร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.ห้วยม้าเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบว่าบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูง ไม่มีรั้วและถังแก๊สที่หายไปอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน คนร้ายรายนี้มีเจตนาเข้ามาลักทรัพย์โดยตรง หลังจากตำรวจบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน และจะให้ชุดสืบสวนสภ.ห้วยม้าไล่ตามกล้องวงจรปิด ซึ่งมีอยู่หลายจุด คาดว่าคงจะได้เบาะแสคนร้ายรายนี้ได้
ไหนเออเออเข้าใจแล้วก็มีที่ว่ากุ้งเขามีไข่พ่องที่ว่ากินเหล้าด้วยกันมีไข่พ่อง
หมู่หมู่คนหมู่แก่นหมู่นี้นี่ท่านอิสาที่ว่าคนที่ท่าน
อ๋ออ๋ออ๋อสามสิบคนนี่เลยนะคนรู้จักกันทั้งนั้นเลยนะ
หมู่เนี่ย ครับ
ครับ
ตัวหมู่ใหญ่เขาห้อง
อยากกันทั้งนั้นกินเหล้าด้วยกัน
แต่ว่าไอ้คนแปลงหน้าแปลงทินมาก็
ครับ
หรือตัดตัดหน้าบุญ
แกหันให้ว่ามาจอดนี่แล้วนะออกจากบ้านมันนี่ไปนี่เขาแกขี่ลูกพูดไม้
ตะกี้ฟังว่าฟังว่าขับรถออกไปนะ
เออ
เออแมนแมนแมนขี่รถออกไปนี่ก็ให้
ตะกี้ฟังว่าขับรถออกไปนะ
แกสวนนะ
อ่า
อ่า
แกหันหันออกจากนี้นะ
อ่ะเออเออ แสดงกันตอนนี้เลยนะโปรเจตัดตัดพูดนี่นะตอนนี้เลยนะฮะออกตอนนี้เลยนะ
หันขี่นี่ออกไปแล้วนะ
เออมันกับมันกับผมอยู่บ้านไก่รู้นะ
อ่า มีบ้านไผ่ละ
อยู่นี่เลยก็เขาดูเขาตีตรงนี้เนาะ
วันนี้เปิดแล้วประตูไว้แล้วก็ล่ะตอนมันขึ้นมานะ
เปิดแล้วครับ
อ๋อ
เปิดประตูแล้วมันก็ต้องขึ้นมา
ขึ้นบันไดมา
อ๋อเดี๋ยวเข้ามาเนี่ยคือบริปิดอยู่ ติดก่อนเขาออกไป
แต่
ผมเปิดแล้วครับ
ปิดก่อนเออเขาเขาต้องไปปิดแน่นอนละเพราะในในบ้านเขาต้องปิดละเนาะ
ผมมาเปิดแล้วว่า เปิดเปิดตอนที่ว่าไหลงัวมานี่ผมมาเปิดเปิดก็เปิดละไว้
อ่าอ่าแสดงว่าเปิดรอบไว้เข้าเข้ามาหันแก๊สก่อนเข้ามาหันก่อนตอนนั้น
เออตอนนั้นบ่หายแล้ว
อ๋อ
ตอนที่ว่าที่ว่าเขาหานั่นผมก็ยังบอก
อ๋อหมายความว่าเขาล็อกล็อกประตูหน้าอย่างเดียวอ่าอ่าเดี๋ยวจี้กัมจี้จี้กัมว่ามันอยู่กันเลย แล้วก็ไปอยู่พุ่นก็ไปอยู่ใกล้ๆเออนั่งจอร้องไงนั่งจอนั่งจออันนี้เลยเออ
นั่งเลยเออนั่งหาหน้าพุ่นเลย
หน้าบอกก็ มันมันถ่ายสะท้อนแสง
ท่านต้องไปอยู่ต้องพูดทายมา
เดี๋ยวเดี๋ยวปีปี เข้าไปยืนหน่อยเข้าไปยืนพุ่นหน่อยก็ได้
เขาเข้าผ่านนี่ได้ของปีบ่หันนี่กล้องตั้งหลังนี่ปี ที่พูดนะวิ่งเงี้ยที่ถ่ายมัน
แต่อันนี้พอมันพอไปได้อะบื้อมันจะต้องมาพอผมกำบื้อพอถ้าจะได้บื้อจะเอิ้นนะ
พี่พี่ราชหัน คือว่าหันรถสวนกันเนี่ยตรงไหนคืออะไรกัน
โอ้โหคน
ประมาณ เขาจะได้
ผมผมผมได้หูแต่แต่ว่าปะ
หัวมันไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
แกอู เออ เออเจ๊เจ๊เข้าไปพูดเลยเออ
โอ้เนี่ยเนี่ย เดินไปตรงนี้ ละ เปิดประตูละไว้
อ่าโอเค
กันเลย
อ่า
ถ้าเลี้ยวขวาก็เขาไปที่น้ำจำ
อ่า
นี่ของหน้ารีสอร์ทนี่ไอ้เลือแล้วก็ขึ้นพุ่นอ่ะ แต่ถ้ามันวิ่งไล่เที่ยวกายนี่ไรเออคนคนนี้ก็
สวนเทียนน้ำชำ บ้านถิ่น
ศาสตร์พอเออเหมือน
อันนี้อันนี้
เหมือนในกล้องก็กะ
บ้านถิ่นน้ำชำ
ถ้ามันกายปั๊บเขาก็ร้องเอะ
ผมกลัวมันบอกขายมันมากับเขานี่มันก็ออกไปเลยนะ
อืม
คือมันต้อง
กะปีก็ต้องศาสตร์พอนี่
มันต้องยื้อพอละเนาะ
ถ้าคนนี้ใจก็นี่อีก กล้องนี่ใจก็นี่
อันมันบ่
ในนี่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพอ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 นี่ปุ๊บเดียวกันล็อก
ปุ๊บปั๊บขึ้นไปเอามันต้องได้ยื้อพองละ มันได้ยื้อพอของ
พอล็อกล็อกแล้วขึ้นศาสตร์พอ
บ่ต้องถามแกชาติ
เหมือนนี่
เคยหันเลย
เพราะส่วนมากผมบอกใครหันกันนะ
แต่
เออ
มันวันมันใส่แมสใส่
ถ้าหูถ้าหมูเขา
ว่าใจ
ยังใส่
มาก็เขาหูกัน
ว่าคือ บออย่างคนบ้านเฮาเนี่ยถ้าเฮาเคยหันเคยป้ากันถึงแม่มึงจะแต่งตัวจะได้กระจ่างอ่ะ
รูปร่างเนาะ
ก็ต้องหูอ่ะ
อ๋อ เออ
มันจึงมีเข้าโค้ง
อันนั้นละ
เออมันมีเข้าโค้ง
เนาะ
บ่นั่นอ่ะถ้าเฮาหู้เป้าหมายละเออ
คือพอเวลาไม่ได้เวลามันหัวว่ารถรถมันเป็นรถสีนี่แต่มันจะต้องหันหันต้องมีถังแก๊สแล้วถ้ารถ
เพราะว่ามันช่วง ถูกต้องละ
มาวันใช่ก็
มันมันบ่แต่บ่ว่าวันติดมันบ่มีไข่ไม่แก้ไม่ไข่ไหนมันก็บ่ไข่มีละหางแก้นี่มันแปลกประหลาดละมันต้องแม่นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ถ้าจะเอาไปขายนะ ยิงถังเตรียมไม้มันสมัยผมเตรียมมานี่